ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ กับหล้าเนสในรายการ youtubaan ทางช่อง IT everytime และ 108share นะครับ หลายท่านอาจจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าขณะที่เราอยู่ในแอปพลิเคชัน YouTube นะครับ เปิดคลิปอยู่เราสามารถกดปุ่มแชร์นะครับ แล้วก็แชร์คลิปต่างๆเนี่ยไปให้กับเพื่อนได้เลยใช่ไหมโดยที่แบบไม่ต้อง copy link อะไรเงี้ยนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ว่ามันจะได้มาเฉพาะลิงก์เนาะ แล้วเราจะทำยังไงนะครับ ถ้าเราอยากได้ทั้งชื่อคลิปแบบเนี้ย เนี่ยนะครับ พร้อมกับลิงก์นะ จะ copy อันนี้ copy แบบนี้ก็ไม่ได้ เพราะว่ามันจะได้เฉพาะลิงก์ใช่ไหม คือเราอยากได้ชื่อคลิปไปด้วยอะไรเงี้ย เพราะว่าบางแอปพลิเคชันไม่สามารถโชว์แบบเป็น thumbnail อย่างนี้ได้ใช่ไหมครับ นะ วิธีการนะครับ ก็เราสามารถใช้แอปพลิเคชัน YT Studio นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นแอปพลิเคชันที่ไม่คุ้นชินเนาะสำหรับคนที่ไม่ได้ทำ YouTube นะครับ หมายถึงว่าไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์นะ แต่ว่าท่านที่เป็นยูทูบเบอร์นะครับ หรือว่าอยากทดลองเอามาใช้อะไรเงี้ยเนาะ มันก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันจะใช้ได้เฉพาะกับคลิปของในช่องเราเท่านั้นเนาะ อันนี้เป็นข้อจำกัดนิดหนึ่งนะครับ เราจะใช้มันเมื่อไหร่ใช่ไหม ก็เมื่อมีคนมาคอมเมนต์ถามนะฮะ อย่างเช่น อันนี้มันเป็นคลิปที่ว่าด้วยเรื่องของเครื่องซักผ้า Samsung Digital Inverter Wobble อะไรเนี่ยใช่ไหม Wobble ที่มีปัญหาเยอะมากบ่อยมากนะครับ แล้วคราวนี้มันก็จะมี FAQ เนาะ FAQ นะครับ Frequency Ask Question นะ เป็นคำถามที่ถูกถามบ่อยมาก แล้วเราก็เบื่อที่จะตอบบ่อยๆ อะไรเงี้ยนะครับ เราก็จะอาจจะทำคลิปขึ้นมาอีกคลิปหนึ่งนะ ซึ่งก็คือคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ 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 คลิปไหน คลิปไหน <laughs> อ่ะ ก็คือคลิปนี้เนาะ นี่นะครับ แล้วคราวนี้เราจะเอาลิงก์ของคลิปเนี้ยไปคอมเมนต์พร้อมกับชื่อนี่แหละนะ สถานการณ์ที่มันจะต้องใช้ชื่อพร้อมกับลิงก์ไปพร้อมๆกันนะครับ เราจะเอามันไปยังไงใช่ไหมวิธีการนะครับ กดปุ่มนี้เลย จะเป็นสัญลักษณ์แชร์แบบ Android นะฮะ กดปุ๊บใช่ไหม แล้วเราก็กด Copy นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่คลิปเจ้าปัญหา สมมติว่าสมมตินะครับ สมมติว่าผมเป็นเด็ก คือสมมติว่าคลิปนี้มันเป็นคลิปไอ้เครื่องซักผ้านะ คือเวลาจะเกินแล้วนะฮะ เราก็จะ เลื่อนขึ้นไปใช่ไหมแล้วเราก็จะเอามาคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ คนก็อาจจะงงๆเนาะเห็นไหมทุกคนมันจะขึ้นเป็นแค่ชื่อคลิปนะครับไม่รู้ว่ามันเป็นคือ YouTube มันบล็อกการเอาลิงก์มาโพสต์หรือว่ายังไงแต่ว่าเราไม่ได้เซตให้บล็อกนะคลิปนี้มันเป็นของเราเองนะครับเราไม่ได้บล็อกการ วางลิงก์นะ หรือว่าเซตไว้ก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าวิธีการแก้นะครับก็คือให้เราเปิดแอปพลิเคชันโน้ตขึ้นมาโอ้โหยากมาก <laughs> จะมีใครทำไหมเนี่ย เปิดแอปพลิเคชันโน้ตขึ้นมานะครับหรือเดี๋ยวเราลองนะฮะใช้แอปพลิเคชัน Line ก็ได้นะครับแล้วก็วางลงไปนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับเราก็จะได้ทั้ง ชื่อคลิปและลิงก์นะครับเสร็จแล้วเรา Copy ใหม่นะครับ Copy ทั้งดุนเนี่ยไปใหม่แล้วก็กลับไปที่ แอป YouTube นะครับแล้วก็กดวางเห็นไหมเราก็จะได้มา แบบนี้นะครับโอเคก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะเห็นไหมคอมเมนต์เตือนแบบอย่างรวดเร็วจากแอป YT Studio นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์แค่ Subscribe ครับติดตามสาระอื่นๆได้ในช่อง 108share IT everytime นะครับลูกเข้าหนึ่งนะฮะ ใจอารี่ต่างๆใดๆหลายอย่างหลายอย่างหลายอย่างต้องไปเร่งความเร็วคลิปนี้นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ